ห้าลำดับราศีปังในเดือนกรกฎาคมนี้มีราศีไหนกันบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวที่เป็นดาวการเงินคือดาวศุกร์เดินได้ตำแหน่งที่ดี ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีที่แปลว่าความมั่นคงสำหรับลัคนาราศีไหนที่ดาวศุกร์สัมพันธ์ถึง เราลองมาฟังกันดูเลยค่ะ เริ่มจากลัคนาราศีที่ห้านะคะ ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกรค่ะพอลัคนาราศีมังกรจะมีดาวพระราหูตกอยู่ในช่องของการเงินแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรบดี นอกจากนี้นะคะในตำแหน่งปุตตะซึ่งเป็นเรื่องของการงาน ยังมีดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรบดีอีกเช่นกัน คนลัคนามังกรจะมีดาวเรื่องการเงินของเขาเนี่ยเด่นถึงสองดวงคือดาวพระราหูกับดาวพระศุกร์เพราะฉะนั้นคนที่ลัคนามังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภค่ะ ต่อมานะคะ ราศีที่สี่ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษคนลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเรื่องของการเงินมาตกอยู่ในช่องการเงินแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวราหูที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตกอยู่ในตำแหน่งโชคลาภอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีลัคนาราศีเมษเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการเงินที่เคยสะดุดเคยติดขัดช่วงนี้จะค่อนข้างดีขึ้นขยับขึ้นแล้วก็จะมีโชคลาภด้วยค่ะ ต่อมาค่ะลำดับที่สามได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมีนคนลัคนาอยู่ราศีมีน ถึงแม้ว่าจะมีดาวเสาร์ที่หมายถึงภาระหน้าที่อันหนักหน่วง หรือความทุกข์ความวิตกกังวลทับลัคนาอยู่ แต่ยังมีดาวศุกร์และดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์ที่เป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคนที่ลัคนาราศีมีน นอกจากจะได้องค์เกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินจากดาวศุกร์แล้ว ยังได้องค์เกณฑ์ที่ดีแล้วก็เด่นในเรื่องของการงานจากดาวพฤหัสบดีด้วยค่ะ แต่ว่างานนั้นเนี่ยกว่าจะได้มากว่าจะสำเร็จจะต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทน เพราะมีดาวเสาร์เข้ามากลุ่มลัคนานะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้คนราศีมีนนะคะ เพราะลัคนามีนเนี่ยดีทั้งงานแล้วก็ดีทั้งเงินค่ะ ราศีที่ปังลำดับสองได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุน คนลัคนาราศีมิถุน มีดาวพฤหัสบดีทับลัคนา แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวอาทิตย์ทับลัคนาด้วย ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันคอยส่งเสริมกัน มีอะไรผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม มีเกียรติยศชื่อเสียง นอกจากนี้นะคะ ดาวพระราหูยังอยู่ในตำแหน่งของสุภะที่เกี่ยวกับเรื่องความเจริญด้วย นอกจากจะดีในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นจะเด่นทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน และที่เด่นกว่านั้นก็คือ มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ อันนี้อาจารย์ให้ปังลำดับที่สองนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงลัคนาราศีที่ปังอันดับที่หนึ่งของเดือนนี้นะคะ อาจารย์มีโปรโมชั่นซ้อนโปรโมชั่นค่ะ จากโปรโมชั่น แปดแปดแปด ที่ลดลงมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ตอนนี้เหลือ ห้าเก้าเก้า แต่ว่าอาจารย์ขอคนที่ทักมาก่อน ยี่สิบ ท่านแรกนะคะ โปร ห้าเก้าเก้า มีอะไรบ้าง สอบถามที่น้องแอดมินได้เลยค่ะ และมาถึงลัคนาราศีที่ปังลำดับที่หนึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีพฤษภค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คนลัคนาราศีพฤษภมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักทับลัคนา แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรบดี ที่แปลว่าความมั่นคงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในช่องการเงิน ดาวพฤหัสบดีก็คือโอกาสโชคลาภต่างๆ ยังมีอีกค่ะ ดาวพระราหูอยู่ในช่องของกรรมะเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นคนลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ อาจารย์แนะนำนะคะ เร่งทำงาน วางแผนงานและลงมือทำงาน ดาวพระราหูส่งผลเรื่องการเงิน ดาวพระศุกร์ส่งผลเรื่องการเงิน ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งผู้ใหญ่การช่วยเหลือก็ยังอยู่ในช่องการเงินด้วย เพราะฉะนั้นคนลัคนาพฤษภคุณปังแล้วปังอีกนะคะ อย่าลืมลงมือทำด้วยค่ะ ถ้าลงมือทำจะยิ่งเสริม คุณจะยิ่งดียิ่งเด่นยิ่งขึ้น อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จค่ะ ใครจะปังมากปังน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ แล้วถ้าใครต้องการสอบถามหรือว่าเจาะพื้นดวงของแต่ละคน ทักสอบถามมาได้ค่ะ ตามโปรโมชั่นที่อาจารย์บอกไปนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอย้ำนะคะ การดูดวงของอาจารย์ ดูดวงจากลัคนาที่อยู่ในราศีนั้นๆเป็นหลักนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง